สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูแกงเขียวหวานเม็ดขนุนกันค่ะ เม็ดขนุนหรือว่าเมล็ดขนุนเนี่ยเป็นส่วนที่ หลายๆครั้งนะคะ เวลาที่เราปอกขนุนไป ถ้าใครไม่ได้รู้สึกว่าอยากรับประทานเราก็จะทิ้งไปเนาะตัวเม็ดเนี่ย แต่หลังจากคลิปนี้นะ อยากให้เพื่อนๆเก็บไว้ เอาไว้ต้มผัดแกงก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแกงเขียวหวานเม็ดขนุนของเราเนี่ยต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ สำหรับวัตถุดิบก็จะมีเนื้อไก่ค่ะ เราใช้เป็นส่วนสะโพกหั่นเต๋า สามร้อยห้าสิบ กรัม หัวกะทินะคะ เราใช้เป็นหัวกะทิกล่องแบบนี้นะ สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เมล็ดขนุน สามร้อยห้าสิบ กรัม พริกแกงเขียวหวาน หกสิบ กรัมค่ะ ใบมะกรูดแล้วก็พริกแดงอันนี้สามารถใส่ได้ตามชอบเลยนะ แล้วก็โหระพาก็เช่นกัน สามารถใส่ได้ตามชอบนะคะ นอกเหนือจากของพวกนี้เนี่ยก็จะมีตัวน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ซึ่งเราสามารถปรุงได้เองตามชอบเลยนะ ก็เนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบหลักๆ ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลย โดยเริ่มแรกนะ เราจะเริ่มจาก เอาตัวเม็ดขนุนเนี่ยมาต้มเพื่อปอกเอาเปลือกที่เป็น แข็งๆกับตัวที่เป็นสีน้ำตาลออกก่อนนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำเลยค่ะ ใช้ไฟปานกลางแล้วก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ จากนั้นพอระพอรอจนน้ำเดือดแล้วเนี่ยเราก็ใส่เม็ดขนุนลงไปได้เลย ต้มทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ พอเราตั้งไฟจนครบ สิบ นาทีแล้วนะ เราก็เอาเม็ดขนุนขึ้นมาแล้วก็น็อกน้ำเย็นได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่ามันปอกง่ายขนาดไหนนะ พอเราเอามาต้มแล้วเนี่ย เนี่ยนะคะ อันนี้ก็เป็นเม็ดขนุนที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะ เขาก็จะเปลือกของเขาก็จะร่อนออกมาได้ง่ายมากๆเลย ไอตัวสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยเราก็จะปอกออกนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้มีความเสียอรรถรสในการกินน่ะ แบบบางทีเรากัดโดนอะไรเงี้ย มันก็จะมีความสากๆเหนียวๆนิดหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ปอกออกให้หมดเลย เม็ดขนุนเนี่ยเป็นส่วนที่หลายๆคนไม่รับประทานเราก็จะทิ้งไปตลอดเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วมันอร่อยนะเพื่อนๆมันจะมีความมันๆแบบรับประทานคล้ายๆกับพวกมันฝรั่งอะไรเงี้ย มีความมันมีกลิ่นหอมๆ แล้วก็มีประโยชน์นะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะเป็นส่วนที่มีพลังงานแล้วก็มีโปรตีนนะคะ คล้ายๆกับพวกถั่วเลย แล้วก็มีสรรพคุณอื่นๆมากมาย มีเกลือแร่ มีวิตามิน ช่วยต้านมะเร็ง ช่วยปรับสมดุลของเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียต่างๆ อันนี้เท่าที่เราอ่านมานะคะ ก็นั่นแหละ มันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะนะ พอเราปอกเม็ดขนุนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มแกงกันเลย ตั้งกระทะเราจะไม่ใส่น้ำมันเลยนะ เราจะเอาเครื่องแกงของเราเนี่ยมาผัดกับหัวกะทิของเรานั่นแหละค่ะ โดยหัวกะทิเนี่ยเราจะค่อยๆใส่ไปทีละนิดจนหมดนะคะ ก็ระหว่างที่เรากำลังค่อยๆใส่เนี่ยเราก็จะผัดไปด้วย โดยไฟที่เราผัดเนี่ยเราจะใช้เป็นไฟปานกลางค่อนมาทางไฟอ่อนนะคะ ก็ผัดไปเรื่อยๆเลยจนกว่ากะทิเนี่ยจะเริ่มแตกมันน้อยๆนะ เราจะไม่ให้เขาแตกมันเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องใช้เวลาในการเคี่ยวไก่เคี่ยวตัวเม็ดขนุนให้สุกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าแตกมันมากเกินไปเดี๋ยวมันจะมันย่องไปหมดเลย เวลารับประทานก็จะเลี่ยนแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะผัดประมาณนี้นะ แล้วก็ผัดจนเขาแตกมันน้อยๆเนี่ยแหละ แล้วเราก็ใส่หัวกะทิที่เหลือทั้งหมดลงไปนะคะ สูตรนี้เราใช้ สามร้อย มิลลิลิตร นะ แต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าอยากใส่ให้ข้นมากกว่านี้ก็ได้แล้ว แต่การแกงอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ ตัวคนกินนะนะว่าชอบรสชาติแบบไหน ชอบความข้นความเข้มแบบไหน บางคนชอบน้ำแกงข้น บางคนชอบน้ำแกงใสนะ อย่างเราเนี่ยเราชอบให้มันข้นๆแล้วก็น้ำขลุกขลิกนะคะ แต่ก็นั่นแหละแล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทำตามเราหมดก็ได้ พอเราได้น้ำแกงเขียวหวานแล้วเนี่ยเราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ไก่เนี่ยผัดกับตัวน้ำแกงจนกว่าไก่เนี่ยจะเริ่มสุกนะคะ โดยขั้นตอน อ่า หลังจากนี้ก็ยังคงใช้เป็นไฟปานกลางที่ค่อนมาทางไฟอ่อนอยู่นะ อย่าใช้ไฟแรงเพราะว่าเครื่องแกงเนี่ยเขาจะไหม้ได้ค่อนข้างง่ายนะคะ เนี่ยขณะในขณะที่เราผัดเนี่ยกะทิก็จะแตกมันไก่เขาก็จะคายน้ำมันจากตัวเขาออกมานะ เราเลยไม่ผัดเครื่องแกงกับน้ำมันเลยนะคะ พอเราผัดจนไก่เริ่มจะสุกแล้วเนี่ย จากนั้นเราก็จะใส่ใบมะกรูดแล้วก็น้ำลงไปค่ะ เราจะใส่น้ำลงไป เอ่อ ประมาณหก หกร้อยมิลลิลิตรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้เวลาในการต้มขนุน ต้มเม็ดขนุนของเราเนี่ยให้เขาสุกนิ่มด้วยนะ พอเราต้มมาสักพักเดี๋ยวน้ำมันก็จะงวดลงเอง น้ำแกงของเราก็จะข้นๆเองนะคะ อันนี้อาจจะดูน้ำแกงใสจังเลย แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้เวลานะ พอเราใส่น้ำใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วนะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าเนื้อไก่ของเราเนี่ยสุกแน่นอนนะ เพราะว่าก่อนที่เราจะปรุงเนี่ยเราจะต้องชิมรสชาติก่อน เนื่องจากว่าถ้าเครื่องแกงของเราไม่ได้ตำเองนะคะ เราก็จะไม่ ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเครื่องแกงที่เราซื้อมาเนี่ยรสชาติเป็นแบบไหน บางร้านเนี่ยจะเค็มมาก เพราะว่าเขาจะใส่เกลือเยอะๆเพื่อให้เครื่องแกงของเขาเนี่ยเก็บได้นานนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องชิมก่อน ถ้าเราปรุงเลยเนี่ยรับรองว่าเละแน่นอนเลยนะคะ เวลาที่รสเค็มเกินไปแล้วมันมัน มันไม่สามารถแก้ให้กลับมาเป็นรสที่ พอดีได้อะนะคะ เราก็จะชิมก่อนแล้วก็ค่อยปรุงรสชาติใส่น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ พอเราปรุงรสชาติเรียบร้อยแล้วก็ชิมอีกครั้งหนึ่งว่ารสชาติมันโอเคหรือยัง ถ้าโอเคแล้วเนี่ยเราก็จะใส่เม็ดขนุนที่เราต้มเอาไว้ตอนแรกลงไปนะคะ ตอนแรกเราต้มแค่สิบนาทีแน่นอนว่ามันยังไม่สุกนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ลงไปต้มอีกค่ะ เราจะใช้เวลาต้มหลังจากนี้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นนะ ใส่ลงไปแล้วเราก็คนๆให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็ต้มทิ้งไว้ได้เลย ใช้ไฟปานกลางค่อนมาทางไฟอ่อนเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้มจนครบเวลาแล้วนะคะ น้ำแกงก็จะมีความข้นมากเลย แล้วก็ตัวเม็ดขนุนของเราเนี่ยสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบโหระพาแล้วก็พริกแดงที่เราซอยเอาไว้นะคะ หั่นหั่นแฉลบเอาไว้นะ ใส่ลงไป ถ้าหากว่าใครไม่มี ใครไม่ใช้พริกแดง โดยปกติการทำแกงพวกนี้เขาจะใช้เป็นพริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่อะนะคะ แต่ว่าเราไม่มีหาไม่ได้เลยสีแดง เราก็เลยใช้เป็นพริกแดงจินดาแทนนะคะ แล้วก็เอาเอามาหั่นแฉลบให้เขามีความเป็นเฉียงเฉียงแทนนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็อย่าเพิ่งปิดไฟนะ หลายคนบอกว่าทำไมใบโหระพาของเพื่อนๆเนี่ยถึงดำเวลาที่เราตักขึ้นมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่ามันยังไม่สุก ถ้าเราใส่ใบโหระพาลงไป แล้วก็คนนิดหน่อยแล้วก็ปิดไฟเลยเนี่ย ใบโหระพาไม่สุกเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งไฟจนกว่าจะมั่นใจว่าใบโหระพาสุกแล้ว เราก็ค่อยปิดไฟแล้วก็เอามาจัดเสิร์ฟนะคะ ก่อนจะเสิร์ฟเราก็จะตกแต่งด้วยใบโหระพา ที่เป็นยอดนะคะ นิดหน่อยก็จะได้แกงเขียวหวานที่น้ำคลุกคลิกแล้วก็ข้นมากๆเลยนะ เราเนี่ยชอบแบบนี้มากๆเลยนะคะ แต่ก็นั่นแหละถ้าใครชอบใส่กว่านี้ก็สามารถเติมน้ำเข้าไปได้นะคะ ก็จะได้แล้วสำหรับเมนูแกงเขียวหวานเม็ดขนุนของเราในวันนี้ อร่อยมากอยากให้เพื่อนๆได้รับประทานกันนะคะ แล้วก็ตัวเม็ดขนุนมีประโยชน์มากๆเลยนะ ถ้าใครมีเวลาว่างๆก็ลองไปหาอ่านดูแล้วก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำรับประทานกันดูนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบเมนูนี้กัน แล้วก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ